นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้อัญเชิญ4พระราชกระแสจากนี้จะเร่งดำเนินการและนำความกราบบังคมทูลขึ้นไปทันทีทั้งนี้ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นแล้วที่เหลือรัฐบาลก็จะต้องไปสืบสานต่อยอดทุกอย่างให้สมกับที่ได้พระราชทานคำแนะนำมา
ได้ อัญเชิญพระราชกระแสมา ว่า ให้เร่งดำเนินการ ตามนี้เพราะว่าจะมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน100 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลหาดใหญ่มันมีความหมายมากนะครับ เขาจะได้ไปซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ เสียหายไปจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วก็นำไปพัฒนาระบบต่างๆมาให้การดูแล ผู้ป่วย นะครับ
ก่อนหน้านี้ครับนายกรัฐมนตรีโพสต์ Facebook ในเพจอนุทินชาญวีรกูลนะครับด้วยภาพหนังสือหน่วยราชการในพระองค์ 904 ครับลงนามโดยพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับความถึงนายกรัฐมนตรีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแสดังนี้ครับ 1. ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้และทรงแสดงความเสียพระราชหฤทัยต่อผู้เสียชีวิตและครอบครัวจากเหตุที่เกิดขึ้นทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ทุกรายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
2. พระราชทานกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและส่งชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนเจ้าหน้าที่และจิตอาสาผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนที่เสียสละอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์อุทกภัย 3. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน100 ล้านบาทให้โรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อฟื้นฟูและซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทดแทนที่เสียหายและได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์วิโรจน์โยมเมืองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเงิน 4. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนค้นหาและโดรนสำหรับขนส่งอาหารแก่กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อใช้บรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และบรรเทาสาธารณภัยแก่ราษฎรค่ะ